ฉันนั้นทำ
วันนี้เราจะมาเปลี่ยนลูกล้อประตูครับ นี่ครับ นี่ครับล้อประตู อันนี้ของเก่านะครับ ลูกปืนมันแตกครับ ถอดออกแล้วครับ
เบอร์
เราจะเอาของใหม่ใส่เข้าไปนะครับ นี่เราใส่ของใหม่เข้าไปแล้ว
หมุนก่อนหมุนเข้าไปก่อน
อุ้ยไอ้เหี้ยตะขาบ
อ่ะ
จับเด็
เอา
ใส่ของใหม่เข้าไปแล้วครับ
อีกตัวนึงให้หน่อยเอามาอีกตัวหนึ่ง เอาปากตาอีกตัวหนึ่ง เบอร์เดียวกันมั้งเนี่ย
อสวินติกา ฉันเป็นชา
ไหนอะ
นี่คือล้อเก่านะครับนี่ล้อเก่า ลูกปืนมันแตกครับ
เบอร์เราไม่มีแล้วหมดแล้วในรถอะ
กุญแจเลื่อนเนี่ย
แต่เรื่องเขาเอาไปใช้อยู่แต่ใส่
ของเรานะ
อืม
เอารถเขาไม่มีเหรอ มันของใครของมันนี่หว่าทำไมต้องเอากุญแจรถเราไปใช้ด้วยมันต้อง ใช้ของใครของมันอ่ะ
ไม่มีเลย
แต่เธอบอกฉันว่าสุริน รัตติกาลแล้วก็มีฉันนั้นต้องเธอ เธอต้องการอยู่ในนี้
อันนี้ก็ถอดด้วยครับ
ขันแล้วขันเลยใส่แล้ว
ไม่เปลี่ยนใหม่นี่ไง
ใส่แล้วเป็นน็อตเก่าใส่ไปเลย
เอาแล้วให้ผมเอามาทำไมเนี่ย3 อัน
เขาแต้มเยอะฝั่งนั้นน่ะมึงจะเจียออกเลยมึงเจียอยู่เลยไปเจียดิ
อ๋อ นึกว่า
ขันเลย
แล้วก็ไม่บอกจะได้มา3 อัน
เอามาเผื่อหน่อยไม่เป็นไรแล้ว หมุนล้อดิหมุนล้อดิหมุนเปล่า โอเค โอเคครับโอเคครับ ถ้ารักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ พี่น้องทุกท่านครับ ตึงๆพอแล้ว เดี๋ยวน็อตขาด ตัวนี้
เอาอันนี้แทน
เอาออกเอาน็อตอันนี้ใส่ไปเอาเหล็กใส่ไป มือหมุนออกแน่นหรอก เบอร์เมื่อกี้อ่ะเบอร์เดียวกัน ดูใกล้ๆแบบ 5G เลยครับดูใกล้ๆแบบ 5G เกียวเดียวกันเปล่าวะ
เดียวกันเลย
มึงทำอะไรตรง
บาสเกลเดียวกันปะ
เข้าป่ะ
เข้า
ทำไมล้อมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
เจ้า เจ้า
ทำไมมันเสียงอย่างนี้อ่ะ
ลองขันเข้าไปแล้วมันก็บีบเองนะ
ต้องเคาะไอ้นี่ลงอีกนั้น ต้องเคาะมันลงอีก
เดี๋ยวมันลงมาเอง
ต้องคลายนี่ปะ
พอตอนตั้งจะลงมาเอง นี่เป็นการเปลี่ยนลูกล้อประตูนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องลูกล้อประตูเสียงเวลาเข็นจะดังเอียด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 นะครับจะเสียงดังบ้างฝืดบ้างนะครับล้อไม่หมุนบ้างนะครับ ลูกปืนขั้นอาจจะแตกนะครับ สวยงามครับ นี่มีสองชุดนะครับนี่ประตูบานหนึ่งจะมีสองชุดชุดหน้ากับชุดหลังนะครับ
จานเบอร์21ให้หน่อย เนี่ยตัวเนี้ย
นี่แต้มนิดเดียว
ไม่ได้แต้มโดนไหมเนี่ย
แต่ไม่ดีไง
ไม่โดนแต้มไม่โดนเนี่ย จานเหมือนหมุนไม่ออกเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันตามอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิครับ เอา
เอา
มันไม่ตาม มันเชื่อมหัวฝั่งนี้อยู่จะตามได้ไง
ไม่ตามอ่ะดูดิดูล้อดิ เนี่ย
มันไม่ตามเอากูรับประกันได้ไงกูเชื่อมอยู่กับมือเนี่ย อีกสองเกลียวก็จะหลุดแล้ว
ไหนดู
เชื่อดิ
หัวน็อตฝั่งนี้ไม่โผล่มาเลยนะ
นะเดี๋ยวมันก็ไปเองเนี่ย ใจเยเย เดี๋ยวก่อน เอาไอ้หินเจียให้หน่อยเดี๋ยวกูเจียก่อน เอาก่อนนะเอาเลยถอดเลยถอดเลย เจียทีหลังก็ได้ป่ะ อีกสองเกลียวตรง ปื๊ดหนึ่งสองปื๊ด อีกติ่งหนึ่ง นี่เป็นการเปลี่ยนลูกล้อประตูนะครับถ้า ใครชอบและ นิยมชมชอบคลิปนี้ก็สนใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับจากทีมงานช่างเล็กนะครับ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับเพื่อจะเป็นผลกำลังใจครับทุกคอมเมนต์มีค่าเสมอนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอาหลุดแล้วหลุดแล้วไปเรื่อยหมุนอีกหมุนอีก หลุดไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยนิดเดียว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ดึงด้วยเดี๋ยวหมุนดึงด้วยมันหลุดแล้ว
วเอาล้อลงมาประมาณอีกล้อ
มันหลุดแล้วดึงดึง มันปีนเกลียวแล้วดึง อีกหมุนอีก นั่นแหละเมื่อกี้หลุดไปแล้ว เนี่ยหลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้วมันเดี๋ยวฝั่งนู้นแล้วทีเนี้ยฝั่งนี้หลุดไปแล้ว นั่นแหละนั่นแหละ
เก่งมากเลยเต้า
เก่งมากเลยตรง
ดูตัวนี้มันแข็งจัง
เก่งมากเลยตรงนี่กำลัง ไลฟ์สดอยู่นะครับคนดูทั่วโลกนะครับตรง
มันดูคนเลย
เอาตามแล้วพี่เห จะเลื่อนมาอันนี้รอยเชื่อมหลุดแล้วว่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงเดี๋ยวนะ เอา เดี๋ยวจับไว้ก่อนดิจับไว้เฉย เอาไม่หลวมว่ะนึกว่าจะหลวมอ้าวขาน ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับทำได้ทุกอย่างครับ ขอให้มีคนจ้างนะครับ และที่สำคัญครับ ขอให้มีคนกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ครับ ผมไม่เลือกงานอยู่แล้วครับถ้ามีคนกดติดตามนะครับแล้วก็ คอมเมนต์นะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เข้ามาดูให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ จากใจจริงๆสุดซึ้งของช่างเล็กซ่อมได้นะครับ เอาไอ้ล้อใหม่ทาจาระบีไว้นะไอ้นี่ ไม่ตรงนี้หลุดปะเนี่ย ล้อตะบนหลุดอะ เห็นป่ะ
เออมันหลุดแล้ว แล้วตัวบนน่ะหลุดแล้ว
หลุดแล้วตรงหมุนไปตรงหลุดแล้วทางนี้หลุดแล้วดึงไป
น็อตยังไม่โผล่น็อตยังไม่โผล่เลย
อันนี้น็อตหลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้วเนี่ย ดึงไป
จานเคาะมาดิ
ค้อนมาให้หน่อยเลย มันปล่อยไม่ได้เว้ยมันติดไอ้เนี่ยกูงัดประตูอยู่เนี่ย เดี๋ยวกูลองปล่อยดูกันปล่อยดิ ไปนะเดี๋ยวนะดูเฉยก่อนนะ
เออเดี๋ยวจับไว้อยู่
ดูเฉยก่อน สุดละสุดละ
เคาะมาอย่างนี้ได้ปะ
เก็บใส่ถุงไป ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนลูกปืนหน้าหลังครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ และเข้ามาดูก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ คลิปเปลี่ยนลูกปืนครับเปลี่ยนลูกล้อประตูนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งครับแล้วก็คอมเมนต์ครับ ทุกคอมเมนต์มีค่าเสมอนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับ